สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการ ปลูก นี่ครับตะไคร้นะครับด้วย ทรายนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ ก็จะ มีปัญหาครับในการปลูกตะไคร้ใส่ กระถางนะครับ ก็หลายท่านก็ปลูกแล้วก็ไม่รอดนะครับ วิธีการนี้นะครับเป็นการปลูกที่ รอด 100% แล้วก็ พุ่มกอใหญ่นะครับ วิธีการครับเมื่อเราซื้อมาจากตลาดนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะไปทำอาหารครับเราก็ตัดไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ประมาณ2 เซนนะครับ นี่ครับตัดลักษณะนี้นะครับ ก็ที่เหลือเราก็นำไปทำอาหารได้นะครับ นี่นะครับ ตัดประมาณนี้นะครับ เราก็จะปลูกด้วยกัน3 ต้นนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็นำไป ทำอาหาร ตำพริกแกงได้นะครับ ข้อดีของการปลูกด้วยทรายนะครับ ก็คือ ทรายเราครับเป็นตัวเก็บความเย็นนะครับทำให้ ตะไคร้ที่เราปลูกครับมีความเย็นแล้วก็ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเรานำไปปลูกกันเลยนะครับ นี่ครับที่การปลูกครับ เราก็จะนำทรายครับมาใส่นะครับ เราจะขุดหลุมไว้ตรงกลางครับ เพื่อที่จะเอาทรายมาใส่นะครับ ก็ใส่ให้เต็มเลยนะครับ นี่ครับก็ใส่ให้เต็มหลุมแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำ ต้น ตะไคร้นะครับที่เราจะทำการปลูกครับ เอามาจิ้มลงไปเลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ส่วนถ้วยนะครับ เราก็จะไปทิ้งครับ เราเอาไว้ครอบนะครับ เพื่อ นี่ครับ ก็จะครอบทิ้งไว้3 วันนะครับ แล้วก็มาเปิดอีกทีนึงนะครับ เพื่อ ระบายอากาศเขานะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ทำการรดน้ำปกตินะครับ ไม่ให้ดินเขาแห้งรอบๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็สามารถ เอาไปไว้ในที่ โดนแสงแดดน้อยนะครับ เดี๋ยวถ้ายอดเขาแทงขึ้นมาครับเดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราปลูกไว้นะครับ3 คืนนะครับ เราก็จะมาทำการเปิด ดูนะครับ นี่ครับตอนนี้ตะไคร้ของเรานะครับ ก็ ที่เราปลูกไว้นะครับ3ต้นนะครับหรือ3หัวครับ ที่เราเอาชำไว้นะครับ ตอนนี้นะครับ เขาแทงยอดออกมานะครับ ก็นี่ครับ1หัวนะครับ ที่เรา ทำการ ปักชำไว้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เห็นว่าเอาขึ้นมาเยอะหลายต้นครับ อันนี้คือ วันนี้นะครับห้าต้นเลยนะครับ ก็จะทำให้เมื่อเขาโตขึ้นมาก็จะกอใหญ่ไวนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับนี่ครับ ก็แทงขึ้นออกมาเยอะนะครับ แต่ละหัวนะครับ ก็แทงประมาณ5ยอดนะครับ ส่วนหัวนี้นะครับ ก็กำลังเพิ่งแทงขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับ ก็แทงมา4ยอด5ยอดเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการที่ ปลูกตะไคร้นะครับ ให้กอใหญ่นะครับ ก็ทำวิธีนี้เลยนะครับ ก็เห็นผลนะครับ แล้วก็ ติด ทุกต้นนะครับสำหรับใครที่มีปัญหา ปลูกใส่กระถางแล้ว ตายนะครับ ก็ทำวิธีนี้นะครับ นี่ครับแค่3คืนเท่านั้นนะครับตะไคร้เรานะครับ ก็จะ แทงยอดออกมาแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ